มันจะดูดีไม่ขัดตัวไม่ขยับ ไปครับ นิมนต์
ขอเจริญพรผู้ใฝ่ในบุญในคุณความดีทั้งหลาย อาตมาพระครูประหลัดบุญ อนาลโย ประธานสงฆ์วัดดอนน้อย ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มาร่วมกัน สร้างมหากุศลบุญใหญ่ ที่มีอานิสงส์มากอีกประการ ในพระพุทธศาสนา คือการสร้างพระธาตุเจดีย์ ขณะนี้ วัดดอนน้อย บ้านน้ำโมง ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย กำลังก่อสร้างพระธาตุเจดีย์3 องค์ และขณะนี้ทางวัดขาดจตุปัจจัย ในการก่อสร้าง จึงขอประกาศ บอกบุญต่อสาธุชนทั้งหลาย ผู้ใจดี ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาค จตุปัจจัย สมทบทุน สร้างพระธาตุเจดีย์3 องค์ ร่วมกันที่วัดดอนน้อยแห่งนี้เจริญพร
ได้ หลังเชือก
ไม่ต้องนะอันนี้แหละอันนี้อีกทีนึงพี่เพชรเดี๋ยว มันก็แล้วก็เปลี่ยนทีนี้
ทูชี
ขอเจริญพรผู้ใฝ่ในบุญในคุณความดีทั้งหลาย อาตมาพระครูประหลัดบุญอนาลโย ประธานสงฆ์วัดดอนน้อย ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มาร่วมกัน สร้างมหากุศล มหาบุญใหญ่ ที่มีอานิสงส์มากอีกประการ ในพระพุทธศาสนา คือการสร้างพระธาตุเจดีย์ ขณะนี้ วัดดอนน้อย บ้านน้ำโมง ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย กำลังก่อสร้างพระธาตุเจดีย์3 องค์ และขณะนี้ทางวัด ขาดจตุปัจจัย ในการก่อสร้าง จึงขอประกาศ บอกบุญ ต่อสาธุชนทั้งหลาย ผู้ใจดีผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาค จตุปัจจัย สมทบทุน สร้างพระธาตุเจดีย์3 องค์ ร่วมกัน ที่วัดดอนน้อยแห่งนี้ เจริญพร จบแล้ว ขอเจริญพรผู้ใฝ่ในบุญในคุณความดีทั้งหลาย อาตมาพระครูประหลัดบุญ อนารโย ประธานสงฆ์วัดดอนน้อย ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มาร่วมกันสร้างมหากุศล มหาบุญใหญ่ ที่มีอานิสงส์มากอีกประการในพระพุทธศาสนา คือการสร้างพระธาตุเจดีย์ ขณะนี้วัดดอนน้อย บ้านน้ำโม ตำบลน้ำโม อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย กำลังก่อสร้างพระธาตุเจดีย์3 องค์ และขณะนี้ทางวัดขาดจตุปัจจัยในการก่อสร้าง จึงขอประกาศบอกบุญต่อสาธุชนทั้งหลาย ผู้ใจดี ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคจตุปัจจัย สมทบทุน สร้างพระธาตุเจดีย์3 องค์ ร่วมกันที่วัดดอนน้อย แห่งนี้เจริญพรนะบ้านไหนล่ะ ไปถามเพิ่นได้ไหมอยู่ข้อมูลเป็นไหนถามเพิ่นแน่
ถามธุระเข้ามา